ไปไหนกัน เปิดไม่ได้ เฮ้ยทำไมแกเปิด เฮ้ยเขาได้ยินเสียงลูกตี แล้วกลับบ้านเถอะมันไม่มีอะไรทำหรอกที่เนี่ย เฮ้ยไปเข้าห้องน้ำหรอ ไม่ใช่ทางนั้นมาทางนี้นี่ห้องน้ำ เขาเลยเอาเฮ้ยใครมันตีอยู่เนี่ย อันนี้อันนี้ของโคโค่ห้องน้ำของโคโค่ ทำไมคนทำเอาไว้ ไปกลับบ้านเถอะ ไม่มีอะไร อันนี้บ้านใครไม่รู้ ไม่มีอยู่แค่นี้เขาโดนพับมันไปหมดแล้ว เฮ้ยนี่แกจะโดนทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย แม่งทำไมกังยังวะ กังยังวะเนี่ย เฮ้ยมันมีคนนึงเข้ามาบีม บีม บีม บีมตอบบ้างดิ ไอ้บีม ไอ้บีม เอ็ม ตอบมา ไอ้บีมมันมีคนนึงเข้ามาดูดิ เฮ้ย มันมีคนเปิดเข้ามาได้ยินไหมเนี่ย มันมีใครไม่รู้เข้ามาเนี่ย เฮ้ยมึงไม่พูดเนี่ย ทำไมไม่พูดอ่ะ ทำไมไม่พูดได้ยินไหม